วันนี้เราจะพามาทำปลาผัดกะเพรานะคะ ขั้นตอนแรกก็คือนำปลาขยงมาทอดกรอบก่อนนะคะ นี่กำลังจะไหม้แล้วไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปด่วนเลย นี่นะคะเราก็ใส่กระเทียมกับพริกที่เราโขลกไว้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรนะ ไม่ได้ทำให้ดูก็เป็นกระเทียมกับพริกโขลกธรรมดาแบบกะเพราทั่วไปนี่แหละค่ะ เดี๋ยวให้เหลืองหอมน่ารับประทานนะ ให้กลิ่นหอม เมื่อกลิ่นเขาหอมดีแล้วเราก็ใส่ปลาขยงทอดกรอบของเราลงไป นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาชูรส ใครชอบน้ำตาลก็ใส่น้ำตาล ใครชอบชูรสเยอะหน่อยก็ใส่ชูรสเยอะหน่อยตามอารมณ์นะคะ ทำกับข้าวเน้นรสชาติที่เราชอบเป็นหลักนะ ชอบอะไรก็ใส่ลงไปค่ะทุกคน ใส่พริกลงไปด้วยนะคะ เพิ่มรสชาตินะ เพิ่มสีสันให้กับตัวปลาของเรา ตามด้วยผัดกระเพราทอดกรอบของเรา กะเพรานี่เราเอาไปทอดก่อนนะคะ เพื่อความอร่อย กะเพราทอดกรอบนี้ทอดแล้วน่าจะหอมน่ารับประทานมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟใส่ชามกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน ปลาขยงผัดกระเพราของเราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ไปค่ะ ไปทานข้าวกัน